พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานุกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ อายุความสะดุดหยุดลงหมายถึงอะไร อายุความสะดุดหยุดลงหมายถึงการที่อายุความที่มีหยุดลงและเริ่มนับใหม่ เพราะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้อายุความเดิมที่มีมาไม่อาจนับได้อีกต่อไป เมื่อใดก็ตามที่อายุความเริ่มนับใหม่อีกครั้ง ต้องเริ่มนับใหม่ตั้งแต่สะดุดหยุดลงนั้น อายุความจะสะดุดหยุดลงในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ลูกหนี้รับสภาพหนี้ต่อเจ้าหนี้ตามสิทธิเรียกร้อง โดยทำเป็นหนังสือรับสภาพหนี้ให้ชำระหนี้บางส่วน ชำระดอกเบี้ย ให้ประกัน หรือกระทำการใดๆ อันปราศจากข้อสงสัย แสดงให้เห็นเป็นปริยายว่ายอมรับสภาพหนี้ตามสิทธิเรียกร้อง 2. เจ้าหนี้ได้ฟ้องคดี เพื่อตั้งหลักฐานสิทธิเรียกร้อง หรือเพื่อให้ชำระหนี้ 3. เจ้าหนี้ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย 4. เจ้าหนี้ได้มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการพิจารณา 5. เจ้าหนี้ได้กระทำการอื่นใดอันมีผลเป็นอย่างเดียวกับการฟ้องคดี ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ